ตรงไปใช่ไหม อันนี้กลางเมืองหลวง Antwerp นะคะ หรือ Antwerpen นะ ดูผู้คนพี่น้องเอ๋ย ดูผู้คน ดูผู้คนเราจะทันเขาไหม เราจะทันไหมลิสกี้ ติดไฟแดงแล้วตรงเนี้ย ไม่ทันแล้ว ไปไม่ทันเขาเลย ติดไฟแดงแล้ว ไม่ทัน ไม่ทัน นี่กลางเมือง ไปค่ะ หลายชาติหลายศาสนา หลายเผ่าพันธุ์มารวมกัน ลิสกี้
แล้วก็กดนี้อันนี้ก็เหมือนกันแต่ในนี้ เปิดได้ เปิดได้
เปิดสิ
แล้วก็ บูบับเข้าได้ นี่เนี่ยชีวิต
มีกุ้งเลย
ขอทานตรงนั้นมันอยู่ด้วย ไม่เห็นจริง
แถวนี้ก็จะเป็น ร้านเพชรนะทุกคน ร้านเพชรติดติดกันเลยนะ ส่วนมากก็จะเป็น อ่า แขกเนาะ ก็จะเป็นแขกขาวเนาะ ข้างหน้าก็จะเป็น station เป็น สถานีรถไฟกลางเมืองที่ใหญ่ที่สุดในเขตนี้แล้วนะ มีกี่ชั้นนะป๊าจำได้ไหม รถไฟ สถานีรถไฟมีกี่ชั้น
ก็ทางก็ถามแล้วมันก็แบบเขียนสอบว่าสอบครั้งนี้เดี๋ยวคราวหลัง
อันนี้คือจักรยานให้เช่านะ เขาใช้ยังไงวะจักรยานนี่ เป็นตู้ ไว้จ่าย อันนี้ไปทิ้งขยะ
แต่หนูอยากถืออันนี้ทิ้งเหรอ
ใช่ อันนี้มีมิจะถือให้ เผื่อไปกินบนรถ
ตอนนี้จริงเรากลับไปถึงบ้านเราต้องกินอะไร